สวัสดีครับผมบรรจงนะครับบุษราคำวงศ์เมื่อวานดูมวยเรื่อง นักรบเสร็จรู้สึก ผมอยู่วงการมวยได้50-60 ปีผมเพิ่งไม่เคยพูดอะไรแต่เมื่อคืนดูแล้วรู้สึกเสียใจมากที่ว่านักรบโดนแกล้งกรรมการอยู่บนเวทีเวลานักรบจะตีก็ดันตูดเขากรุณานี่ให้ไปดูทีวีดูเทปหน่อยจริงก็เปล่าที่ผมพูด เวลาตรงข้ามจับขาเราก็ไถนาสองก้าวที่ไถนาแม่งข้าวก้าวก็ปล่อยเขาไถนา คือมันจะการแก้ไขถึงไหนก็ไม่ทราบแล้วมวย สี่ยกเสร็จเราชนะแล้วยกห้าไม่ได้ทำอะไรกันก็ต้องจับเราแพ้อย่างเงี้ย คือถ้าเราแพ้ผมไม่เคยพูดเลยกีฬามันก็มีชนะมีแพ้แต่ถ้าแพ้โดยไม่ยุติธรรม ผมคิดว่าผมต้อง ออกมาพูดบ้างครับคือไม่ยุติธรรมเลยนะครับ สวัสดีครับผมบรรจงนะครับบุษราคำวงศ์เมื่อวานดูมวยเรื่อง นักรบเสร็จรู้สึก ผมอยู่วงการมวยได้50-60 ปีผมเพิ่งไม่เคยพูดอะไรแต่เมื่อคืนดูแล้วรู้สึกเสียใจมากที่ว่านักรบโดนแกล้งกรรมการอยู่บนเวทีเวลานักรบจะตีก็ดันตูดเขากรุณานี่ ให้ไปดูทีวีดูเทปหน่อยจริงก็เปล่าที่ผมพูด เวลาตรงข้ามจับขาเราก็ไถนาสองก้าวที่ไถนาแม่งข้าวก้าวก็ปล่อยเขาไถนา คือมันจะการแก้ไขถึงไหนก็ไม่ทราบแล้วมวย สี่ยกเสร็จเราชนะแล้วยกห้าไม่ได้ทำอะไรกันก็ต้องจับเราแพ้อย่างเงี้ย คือถ้าเราแพ้ผมไม่เคยพูดเลยกีฬามันก็มีชนะมีแพ้แต่ถ้าแพ้โดยไม่ยุติธรรมผมคิดว่าผมต้อง ออกมาพูดบ้างครับคือไม่ยุติธรรมเลยนะครับ สวัสดีครับผมบรรจงนะครับบุษราคำวงศ์เมื่อวานดูมวยเรื่อง นักรบเสร็จรู้สึก ผมอยู่วงการมวยได้50-60 ปีผมเพิ่งไม่เคยพูดอะไรแต่เมื่อคืนดูแล้วรู้สึกเสียใจมากที่ว่านักรบโดนแกล้งกรรมการอยู่บนเวทีเวลานักรบจะตีก็ดันตูดเขากรุณานี่ ให้ไปดูทีวีดูเทปหน่อยจริงก็เปล่าที่ผมพูด เวลาตรงข้ามจับขาเราก็ไถนาสองก้าวที่ไถนาแม่งข้าวก้าวก็ปล่อยเขาไถนา คือมันจะการแก้ไขถึงไหนก็ไม่ทราบแล้วมวย สี่ยกเสร็จเราชนะแล้วยกห้าไม่ได้ทำอะไรกันก็ต้องจับเราแพ้อย่างเงี้ย คือถ้าเราแพ้ผมไม่เคยพูดเลยกีฬามันก็มีชนะมีแพ้แต่ถ้าแพ้โดยไม่ยุติธรรม ผมคิดว่าผมต้อง ออกมาพูดบ้างครับคือไม่ยุติธรรมเลยนะครับ